อรุณสวัสดิ์จากบ้าน CuestHouse ค่ะ เพิ่งให้อาหารเรียบร้อยกันนะคะ เก็บกวาด หลังจากเมื่อคืนนี้มีปาร์ตี้หนักนะคะ เหมือนเสียงดังแล้วก็ขึ้นมานี่ทรายแมวกระจาย <laughs> ทุกตัวสบายดีค่ะ
เบลล่าอยู่ที่ระเบียง
เก็บกวาดเสร็จ ทุกตัวก็จะสบายใจนอนเล่นกัน
อืม
แล้วก็ฟอดกันนะคะคู่นี้แมว
ประลองกำลังประลองกำลัง
<laughs> ออกกำลังกาย
คู่รักบ้าน CuestHouse
คู่รักของเรานะคะ ณ ปัจจุบัน เราจะมีคู่รักมาเป็น รอบๆไปนะคะ เออ
เบลล่าเบลล่า
เวลามาให้รูปแล้วเมื่อกี้
ให้ติ่มอยู่ตรงนั้น
ใช่ ติมซำ จังหวะแอบอยู่ มาดูสิอยู่นี่ จ๋าเรียกอีกแล้วเบลล่า ติมซำนั่งสงบอยู่ตรงนี้นะคะ แต่แววตา
หันหน้าทางนี้แล้วหันทางนี้แล้วจะ
อะไร
จะกระโดดเข้าประกบแล้ว
อ่า
เตรียมคนคนซุ่มคนซุ่ม
คนนี้ อ่า ซุ่มอยู่ อ่ะ เอาหนี
คนซุ่มคนซุ่ม
ว่าไงคะ มารวย
เบลล่ามาอ้อน
มาอ้อน มาอ้อนเบลล่าอยู่หลัง
เออสวัสดี
มารวยอยู่หน้า
ยามสายวันอาทิตย์นะครับ
<laughs> ออกมาสำรวจแป๊บนึง
อืม
แต้มบุญกลับไปอีก
เหมือนเอาผ้าข้างหน้าเขาออกไงเขาก็เลยรู้สึกว่าอาจจะแบบ
<laughs> มองปุ๋ยตลอดหรือว่าแอบถ่าย
เออ อืม
ปลาทูก็ดูโตขึ้นนะ นิ่งขึ้น
อืม
ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
ยกตำแหน่งอ้อนให้เป็นของ เนี่ยมารวย
มารวยจ้าอ๋อ
กับภูผาแทนแล้วก็เบลล่า
เบลล่า
เบลล่านี่ยังอ้อนเสมอ
ทอมมี่ไปอยู่ในกรง
อืมอันนี้เมื่อกี้ไปอยู่ในกรงละ
เมื่อกี้ยังอยู่ข้างนอก เดี๋ยวป้าไปถ่ายทอมมี่ก่อน
แล้วก็โจลี่นะกำลังเดินมา โจลี่โจลี่
โจลี่ก็สบายใจขึ้น เดินทั้งวัน เดินไปเดินมา เดินไปเดินมา สวัสดีค่ะ หนูมาส่วนตัวเหรอคะ สาวน้อยแทมมี่ สาวสวยของเรานะคะ สายสวัสดิ์จากบ้าน CuestHouse ค่ะ